ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่กู่กาสิงห์นะครับ กู่กาสิงห์อยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในเขต เป็น อะไรล่ะ ปราสาท น่าจะรับอิทธิพลมาจาก ขอม สมัยนั้นก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 16 ถึง 18 เลยครับ เนี่ยผมอ่านประวัติคร่าวๆก็คือ เขมร เมื่อก่อนนี้ได้ขยายอิทธิพลหรือความเจริญในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันก็ แผ่ขยายมา ก็ไปไกลครับถึงลพบุรีถึงสุโขทัยอยู่เหมือนกันถ้าตามประวัติปลายต้นสุโขทัยมีการ เหมือนกับว่าแย่งชิงอำนาจอะไรกันอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเขตพื้นถิ่นพื้นฐาน การ ทางวัฒนธรรมที่หลงเหลืออยู่ครับ เมื่อกี้อ่านประวัติกู่กาสิงห์นี้ เขาบอกว่าตามชื่อเรียกตามชาวลาวพัดถิ่นที่มาสร้างบ้านแปลงเมืองต่อ มาในยุคหลังครับ สิงห์สองตัวตอนนี้อยู่ประตูทางเข้าเขาบอกว่าหายไปแล้วคือโดนขโมยแหละครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาขโมยไปทำหาอะไรของมันก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นวัด กู่พระสิงห์นะครับ ก็ข้างในก็เป็น เหมือนสิงห์ปั้นเนี่ยสินค้าโอท็อปอะไรไปประมาณนั้น เดี๋ยวผม จะขึ้นไปชมทางขึ้นปราสาท กู่กาสิงห์นี่สร้างด้วยศิลาแรงผสมกับหินทรายครับ ถ้าดูจากร่องรอยรอยเจาะการหามมา ของคนสมัยก่อน เนี่ยผม เขาไม่ได้เจาะทะลุครับที่ผมข้องใจก็คือว่า ต้องใช้ไม้แข็งนี่เจาะเข้ามา เจาะเข้ามาก็ต้องมีเชือก เข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น เชือกร้อย แล้วก็หามหรือหามขึ้น คานล้อชักมาอะไรประมาณสาธุ เขาบอกว่า มีสิงห์อยู่ทางประตู ทางเข้าทางออกสาธุ ก็น่าจะโดนขโมยไปอย่างว่า อันนี้ดู ผมเข้าใจว่าน่าจะพังไปแล้วครับกรมศิลป์ได้มา บูรณะขึ้นมาใหม่ น่าจะเป็นประมาณนั้นและอ่านในประวัติ เมื่อสักครู่นี้เหมือนกู่กาสิงห์นี้ถูก ลำเลียงไปสร้างที่กู่โกพนาหรืออะไรสักอย่างครับ ที่ในประวัติเมื่อสักครู่นี้ ลุงเมื่อกี้เขาบอกว่า จะเอาธูปเทียนมาให้ ก็ ไม่รู้นะคนต่างจังหวัดเขาก็ เรียกว่าน้ำใจหรืออะไร <laughs> เห็นท่าทางเมาๆก็เลยไม่อยากคุย ก็ทำบุญก็จะใส่แต่เงินครับ ดูว่า ข้างใน อันนี้ให้ดู ภายในเวียนรอบๆของกู่กาสิงห์ครับว่าเป็นยังไง ก็เป็นโบราณสถานครับ ก็ ความเป็นมาถ้านักประวัติศาสตร์ เขาคงชอบ แต่ผมเป็นเชิงอยากรู้นักท่องเที่ยว ก็ชอบอยู่เหมือนกันครับแต่ประวัติที่ไปที่มา ก็คงอ่านตามที่เขา เขียนไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาบอกไว้ไงก็ว่าอย่างนั้น ตามก้อนหินที่เขาขนมา กว่าจะแบก หามาได้ก็รอยเจาะเป็นประมาณนี้ ก้อนหินแต่ละก้อนใหญ่เล็ก มาเรียงมาลาย นี่ก็เป็นทางขึ้นในตัว อันนี้ก็ เขาทำครอบไม่ให้คนเหยียบ จุดนี้น่าจะเป็น ของเก่านั่นแหละครับตั้งแต่สมัยโบราณมา คนก็เหยียบ ขึ้นมาครับผมขึ้นมาด้านบน ก็ เป็นประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ที่กรมศิลป์ขึ้นมาแต่งเติมไว้ เพื่อให้ รอบๆก็คงสมบูรณ์เนี่ยครับ ประตูบัน ของเก่าของเก่าแน่ๆนี่ก็รอยเจาะ ที่คนมา อันนี้ก็ที่ว่ารูป สิงห์นะครับ เรียกตาม ก็ ขอความกรุณาปักธูปเทียนใส่กระถางครับ อันนี้เขาสร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะพระอิศวรครับตามความเชื่อเก่าโบราณ ครับก็ น่าจะเป็นประมาณนั้น นี่น่าจะเป็นท้องวะโลงตรงนี้ที่ว่า ไอ้ตรงนี้ที่ศิวลึง น่าจะโดนขโมยออกไป ผมเข้าใจว่าพวกอิฐนี้น่าจะใหม่หรือเปล่าครับ จุดศูนย์กลาง ของเทพเจ้าสมัยนั้น เขานับถือ ลัทธิพราหมณ์ ก็น่าจะเป็น ก็ดูคร่าวๆครับ กู่พระสิงห์ ก็ออกลงมาด้านข้างครับ ก็จะเป็นประมาณ ก็สร้างตามความเชื่อสมัยก่อน ก็มี ข้างรอยเจาะ ก็ไม่มีความรู้ อันนี้ผมไม่รู้ว่า ของเก่าหรือทำขึ้นมาใหม่ครับถ้าของ เก่า สมัยนั้น ก็สุดยอดครับ พระนารายณ์บำรุงศิลป์ถ้าภาษาเขาเรียกตอนนี้ก็คือ ไม่รู้รูป จะสลักแตกต่างกันไปครับ นี่ฮะ ก้อนหินแต่ละก้อนกว่าจะเจาะได้มีรอยเจาะอยู่ก็มาแกะสลัก เป็นรูปช้างรูป สัตว์ต่างๆเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆกู่กาสิงห์ครับ ถ้านับสมัยถ้าเป็นสมัยก่อนก็ สร้างได้ใหญ่โตมากครับ ก็มี น่าจะเป็นรูปทรงนี้เลย ก็ที่หลงเหลือนี่คือหินครับผมเข้าใจว่าน่าจะมีการสร้างไม้เป็น ที่รับ ลม แดดฝนอยู่เหมือนกันแต่ว่า จุดนั้นน่าจะโดนไฟไหม้ หรืออะไรไป เมื่อก่อนก็ แสดงว่าแถวนี้เป็นเมือง มาก่อนโบราณมาก่อนครับถ้าพันกว่าปี ครับ ก็ประมาณ14ช่วงอายุคนครับ ถ้าเฉลี่ย80ปีครับ อันนี้ผมให้ดูรอบๆต่อมาก็ได้สูญหายไป ก็มาค้นพบใหม่ก็สมัยนี้ คนก็กำลังอยู่ กำลังขึ้นมาเนี่ย นี่ก้อนหินที่นำมาสร้างครับยัง ก็น่าจะเป็นของเก่าเลย จัดเรียงรายคือเอามาแกะสลักขนมาแกะสลักตรงนี้เลยครับ ก็มีรอยเจาะรอยอะไรอยู่ ก็กว่าจะแกะสลักได้ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเลย ได้มาแล้ว เนี่ย ทั้งนั้นครับ เนี่ยกว่าจะหามาก็ใช้เจาะแบบนี้เลยครับ ก็คงจะเข็นมา อันนี้ก็หมายความว่า แต่ละตำแหน่งนี้จะเอาขึ้นไปทำ ปราสาท นี่จะเอาขึ้นไปยังไงทำยังไงเนี่ยฮะ ก้อนหิน ที่นำมา ก็จะนำมาอย่างนี้เลยครับยังไม่ได้แจะ รอย ก็กำลังทำก็มีแต่ทำไม่เสร็จก็มีครับ ก็เป็นของเก่าสมัยนั้นอันนี้ของใหม่ครับ บ่อน้ำนี่ก็น่าจะโบราณครับแต่ ทำนี่สวมขึ้นมาเฉยๆ บ่อน้ำก็น่าจะเก่าแต่ว่า ทำบ่อเนี่ยครับ ก้อนหินสมัยนั้นจะขนมาเป็นแบบนี้เลย เนี่ยเป็นรอยมีรอยมีรอยมีรอย จุดนี้เหมือนจะขึ้นโครง ว่าจะทำอะไรสักอย่างแต่ไม่สำเร็จถ้าสมัยนั้นนะครับ ก่อนที่จะนำขึ้น เขาก็มีรถจักรยานเที่ยว นี่ครับจะเป็นรูปแบบนี้ ที่วางเรียงรายยังเหลือยังไม่ได้ทำ นี่ครับสมัยก่อนน่าจะเป็นรูปลักษณะนี้ถ้าทำขึ้น เป็นซุ้มประตู ก็ยังมีก้อน หินให้ลงเหลืออยู่ครับ ก็บริเวณรอบๆกู่กาสิงห์ครับ คนยุคใหม่ก็เริ่มมา ล้มหายตายจาก เรื่อยๆครับ ก็ใหญ่ครับเป็นโบราณสถานที่ใหญ่พอสมควร นี่ครับ เป็นการออกแบบสร้างสมัยแบบปาปวน สามหลังครับก็คือเมื่อสักครู่เห็นหลังใหญ่ประธานหลังซ้ายขวาอยู่ครับ เสาเสลียงครับ อันนี้กู่กาสิงห์ครับชัดๆกู่กาสิงห์ ดูชัดๆ ก็คงจะจบ ที่กู่กาสิงห์ไว้เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตาม หรือถ้าจะมาเที่ยวก็อำเภอเกษตรวิสัย อยู่ในเขตร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ทางสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วเด้อ ก็เป็นเขตอาณาจักรขอมเก่า